แพทองโพยค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่อ่ะ
เหรอคะ
เราเป็นแพทองแพดเราใช้ iPad เราไม่ได้ใช้โพยเราใช้
ค่ะ
iPad ทำไมเป็นโพยอ่ะโพยคือกระดาษใช่ไหม
เขาอาจจะมองว่าข้อมูลอยู่ใน
<laughs>
iPad แล้วก็ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แซวเล่นจะปีใหม่แล้วสดใสหน่อยอย่าเครียดกันมากสดใสหน่อยนะคะใส่เสื้อสีสันมาไหม
ค่ะ ก็ ค่ะไม่โกรธกันเนาะ
มีความสดใส ไม่โกรธโอ้ยไม่โกรธค่ะโกรธอะไร
โอเคค่ะ ค่ะ
รัฐบาลพ่อเลี้ยง
ค่ะ เป็นไงคะเหมือนว่าพ่
<laughs> ไม่โกรธเลยค่ะ
อส่งพ่อแบบว่า
พ่ออะไรนะ
ส่งพ่อส่งตลอดเหมือนกับว่า แบบ อาจจะเรื่องการทำงานหรือเรื่องอะไรให้แนวทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่กะเอา snap เอาช็อตพลาดหรือเปล่าบางที
อืม ค่ะ
เราคิดว่าเป็นเรื่องดีนะคะเขาก็คุณพ่อมีประสบการณ์เนาะส่งเสริมกันก็เป็นเรื่องดีแล้วก็ตอนเศรษฐกิจยุคคุณพ่อก็ดีอะไรเงี้ยค่ะแล้วถ้าบางอย่างที่มันปรับใช้กับยุคนี้ได้อย่างเงี้ยก็ยิ่งดีใช่ไหมคะเราก็ต้องหัดมองมุมที่มันดีบ้างเนาะเราแบบจะไปมองมุมที่มันต้องเป็นดราม่าต้องทะเลาะกันต้องอะไรเงี้ยเหนื่อย
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะชีวิตทุกคนแบบทำงานมาทั้งปีแล้วหมดตอนนี้เป็นหมด ต้อง happy แล้วว่าเราทำงานมาปีนึงทุกคนนะคะแบบ ผ่านไปแล้วปีนึง happy อะไรบ้างมีความสุขกับเรื่องอะไรบ้างภูมิใจในตัวเองเรื่องอะไรบ้างนะคะให้ทุกคนคิดแบบนี้แล้วกันแล้วก็อยากจะปรับปรุงอะไรบ้างอะไรเงี้ยอย่าไปบี้ตัวเองอย่าไปทำให้ตัวเองรู้สึกว่าโหมันแย่จังเลยอะไรเงี้ยมันจะปีใหม่แล้วนี่อากาศก็ดีด้วยนะคะสดชื่นสดใสก็ให้ทุกคนได้พักผ่อนกันทุกคนด้วยอย่าไปเครียดมากนะเรามีเรื่องเครียดในชีวิตเยอะแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วกับวาทะแห่งปีล่ะคะ
อะไร happy แล้วก็ happy
วาทะแห่งปีล่ะคะทำไมคะ
ว่าถ้าว่าอะไรสามีคนใต้
ค่ะ
คุณพ่อเป็นคนเหนือคุณแม่เป็นภาคกลาง
อ่า
ส่วนพี่ๆเป็นลูกครึ่งดีไหมลูกครึ่ง ดีค่ะก็ดีก็มันก็คือความจริงเนาะสามีเป็นคนใต้ก็สามีเป็นคนใต้จริงๆอ่ะ
ค่ะ
นะแล้วก็ อะไรอ่ะ เราเป็นอะไรเราเป็นลูกครึ่งเหมือนกันเพราะเราเป็น
ค่ะ
พ่อเหนือคุณแม่ภาคกลาง ทุกคนเป็นภาคไหนกันบ้างคะ
ก็
ตามล่าหาแสงเหนือแบบสบายๆ ในประเทศรัสเซีย แนวหน้าออนไลน์ World Express ร่วมกับ Around the World ชวนไปเที่ยวชมแสงเหนือในเมืองมูร์มัน เหนือสุดของประเทศรัสเซีย ออกเดินทางจากกรุงเทพสู่มอสโก โดยสายการบินแอโรฟลอตเยี่ยมชมความยิ่งใหญ่ของมอสโก เมืองหลวงแห่งประเทศรัสเซีย เช่น พระราชวังเครมลิน จัตุรัสแดง วิหารเซนต์ซาเวีย โดมสีทองที่ใหญ่ที่สุดในรัสเซีย พักผ่อนแบบสบายๆ ที่โรงแรมหรูระดับ 5 ดาว ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นอาคารโรงแรมที่สวยที่สุดในโลก Radisson Collection Moscow เดินทางสู่เมืองมูร์มัน เพื่อตามล่าหาแสงเหนือ ที่เมืองนี้คุณจะได้สนุกสนานกับกิจกรรมต่างๆ ที่หมู่บ้านชนเผ่าซามิ และกิจกรรมฤดูหนาวสนุกสนานที่ Northern Light Park สนุกกับกิจกรรมนั่งเลื่อนลากโดยกวางเรนเดียร์ขี่ snowmobile ในลานหิมะ ถ่ายรูปกับสุนัขพันธุ์ไซบีเรียฮัสกี้ เราจะพักกันที่เมืองมูร์มันถึง 3 คืน มีโอกาสได้เห็นแสงเหนืออย่างเต็มที่ ทริปนี้สนุกสนาน สะดวกสบาย ออกเดินทางวันที่ 6 ถึง 12 กุมภาพันธ์ 2568 อาหารอร่อยที่พักสบายตามสไตล์ Around the World ท่านละ 174,000 บาท สอบถามรายละเอียดได้ที่ 061-421-0110 และ 061-421-2680